สวัสดีค่ะป้าภาค่ะ วันนี้เป็นวัน อาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เรามาอัปเดตเกี่ยวกับไก่ ไก่ของป้าภานะคะ ที่เลี้ยงไว้ ที่รับเข้ามาวันแรกวันที่ สิบแปด เดือนพฤษภา ปีเดียวกันนี้แหละค่ะ ก็ร่วมๆจะสามเดือนเข้าแล้วนะคะเนี่ยไก่เราโตขึ้นประมาณนี้แล้วนะ นี่นะคะ ไก่เราโตขึ้นมากแล้วนะคะ เป็นสาวรุ่นแล้วเนี่ย นี่นะคะ ไก่ของเราเป็นสาวรุ่นรุ่นแล้วจ้า นี่นะ เข้าเดือนที่สามแล้ว นะคะ อาหารที่ป้าภาทำให้เขาแต่ละมื้อช่วงเช้านะคะ ตอนนี้เราเราถ่าย อ่าถ่ายวิดีโอไว้เป็นช่วงเย็นนะคะ เมื่อเช้าได้ทำอาหารให้เขา เขาก็จัดกระจายอย่างนี้เลยนะ เอ่อ จะเป็นพวกหยวกกล้วยอ่อนๆนะคะ หยวกกล้วยสับละเอียดพร้อมกับรำข้าวนะคะ ถ้าเรามีข้าว ข้าวเหนียวหรือข้าวสวยที่ ไม่ไม่ทานแล้วนะคะ คือใกล้จะเสียแล้วอะไรเงี้ย สามารถผสมกับพวกพวกนี้ให้เขากินได้นะคะ ตอนนี้เราเหลือ ไก่อยู่สิบเอ็ดตัว นู่นนางหนึ่งออกไปเดินข้างนอกนู่นนะ บินออกจากเล้าเล็กๆที่เราทำนี่นะ เขาสามารถบินออกได้แล้วนะคะ คอยจับกันอยู่เรื่อยเลย นี่นะคะ มาอัปเดตให้ดูค่ะ แม่ไก่ แม่ไข่ไก่นะคะ เราจะเลี้ยงไว้กินไข่นะคะ อ่า มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวนู้น อ่า ตัวนู้นจะเล็กกว่าเพื่อน เขาบอกว่าถ้าตัวใหญ่หน่อยก็จะเป็นตัวผู้ นี่นะ อาจจะเป็นตัวผู้ เราก็ดูไม่ออกนะคะว่า ตัวผู้เป็นลักษณะยังไง แต่เขาจะตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยเนี่ย เนี่ยสองตัวเนี่ยจะตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย เอามาพร้อมกันเลยค่ะ มาพร้อมกันวันเดียวกัน รุ่นเดียวกันเลยนี่นะ ทั้งหมดเนี่ย รุ่นเดียวกันหมดเลย อ่า โอเค มาอัปเดตให้ดูนะคะ อ่า โอเค บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ